สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เนาะ ของพิเศษมันจะเป็น เก้า กับ สองเนอะ ก็ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สาม สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ ปกตินี่คู่กับ วี ไอ พี นะคะก็ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า ศูนย์ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้าก็ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง แปด ของ วี ไอ พี นะ ศูนย์ ห้า สอง ของปกตินี่ หก เก้า เจ็ด ให้รู้เราให้รูดห้ากับสองนะคะ ทั้งสี่ฮานอยเนาะ เมื่อวานเราหายไปหนึ่งวันเด้อเราเกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี้เราขับรถไปชนเสาไฟหักเลย รถเราพังเลย เพื่อนๆอย่าลืมซื้อเลข สี่สามหนึ่ง เด้อ รัฐบาลไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ